สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยตีความพรบออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่าไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่จบนะครับ ล่าสุดนั้นทางโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือว่า iLaw ก็ได้ยื่นให้ศาลปกครองนั้นตีความอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้มีการเพิกถอนประกาศของคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยหลักเกณฑ์การออกเสียงประชามตินะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระเบียบ กฎเกณฑ์ต่างๆที่กกต.ใช้รณรงค์ในการออกเสียงประชามตินั้นทำให้เข้าใจได้ว่าเป็นการชักชวนให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์โหวต yes หรือว่ารับร่างรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับ รวมทั้งขอให้กกต.นั้นระงับรายการที่จัดผ่านทางโทรทัศน์ ซึ่งเป็นชื่อรายการนะฮะ รายการเจ็ดสิงหาประชาร่วมใจ อย่างไรก็ตามนะครับ คุณสมชัยศรีสุทธิยากรนะครับ กรรมการการเลือกตั้งก็ออกมายืนยันนะฮะว่าระเบียบของกกต.ในการเผยแพร่ทำประชามตินั้นไม่ได้เข้าข่ายในการที่จะโน้มน้าวให้ประชาชนโหวตรับร่างรัฐธรรมนูญแต่อย่างใด รวมทั้งไม่มีลักษณะในการที่จะเป็นการปลุกระดมแต่อย่างใดด้วยนะครับ มาคุยเรื่องนี้นะครับกับคุณยิ่งชีพ อัชฌานนท์นะครับ ผู้จัดการโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อ กฎหมายประชาชนหรือว่า iLaw นะครับ ว่ามีเหตุผลอย่างไรในการที่ให้ศาลปกครองมีการระงับเรื่องของระเบียบกติกาการทำประชามติของกกต.สวัสดีครับคุณยิ่งชีพครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณจอม แล้วก็สวัสดีทุกท่านครับ
ครับ ขอบพระคุณนะครับที่ให้เกียรติคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
ครับ อธิบายเหตุผลหลักๆและเหตุผลสำคัญสิครับในการที่จะให้ศาลปกครองมีคำสั่งเพิกถอนระเบียบของกกต.ในการให้ยกเลิกการทำรณรงค์ในการในการออกเสียงประชามตินะครับ
ครับ ครับ ระเบียบตัวนี้นะครับ ชื่อว่าระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยหลักเกณฑ์การแสดงความคิดเห็นนะครับ ซึ่งมีรายละเอียดค่อนข้างมากก็คือประมาณสองหน้านะครับ
อือฮึ
แต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยระเบียบตัวนี้เนี่ยก็กำหนดหลักเกณฑ์การแสดงความคิดเห็นไว้คล้ายๆกับพรบประชามติ
อืม
ก็คือว่าห้ามอะไรก็ตามที่เป็นการก้าวร้าว ปลุกระดม ก้าวร้าว รุนแรง หยาบคาย ข่มขู่ พวกนี้นะครับ ก็คือห้าม
ครับ
ซึ่งเขาจะละเอียดกว่าตัวพรบนิดนึง ก็คือเขาจะลงไปในรายละเอียดว่า เสื้อเข็มกลัดริบบิ้นธงอย่างนี้ไม่ได้
อืม
การโพสต์แสดงความคิดเห็นออนไลน์เนี่ยไม่ได้
ครับ
แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยตัวระเบียบตัวนี้เนี่ยซึ่งซึ่งออกมาโดยอาศัยอำนาจตามพรบประชามตินะครับ กลับมีส่วนที่ขยายความ ขยายอำนาจมากกว่าที่พรบประชามติกำหนดขอบเขตไว้ คือพรบประชามติเนี่ยบอกว่าห้ามปลุกระดมก้าวร้าวหยาบคายรุนแรงข่มขู่นะครับ
อืม ครับ
แต่ตัวระเบียบนี้เนี่ยบางข้อนะครับก็บอกว่า ห้ามอะไรที่ผิดกับขนบธรรมเนียมประเพณีศีลธรรมนะครับ
อืม
บางข้อก็บอกว่าถ้าจะจัดงานเสวนาเนี่ยต้องมีตัวแทนของหน่วยงานของรัฐอะไรอย่างนี้นะครับบางข้อก็บอกว่าถ้าจะแสดงความคิดเห็นเนี่ย
อืม
ต้องมีหลักฐานอ้างอิงทางวิชาการ คือไม่มีไม่ได้อะไรอย่างนี้มันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าเออระเบียบตัวนี้เนี่ย นอกจากปัญหาเดิมที่มีอยู่แล้วคือใช้คำกำกวมที่ มีความหมายกว้างแล้วก็ไม่เข้าใจเนี่ย
ครับ
และยังมีการ ขยายขอบเขตของพรบให้มันกว้างกว่าเดิมออกไปอีกมากกว่าอำนาจตามที่พรบให้ไว้นะครับ
อืม อืม
อันนี้คือคือคือข้อแรกที่เราขอไปคือขอให้เพิกถอนระเบียบตัวนี้ซะนะครับ
ครับ
ส่วนข้อที่สองที่เราขอไปเนี่ยก็คือขอให้ เพิกถอนรายการโทรทัศน์ที่กกต.เป็นผู้ผลิตนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะออกอากาศ
อืม
มีทั้งหมดเขาวางแผนไว้ทั้งหมดสิบสามตอนไม่ได้ออกทุกวันนะครับวันหนึ่งแล้วก็เว้นวันสองวันแล้วก็ออกใหม่ทั้งหมดสิบสามตอนเนี่ยซึ่ง
ใช่ครับ อืม
ดูจากสิบสามตอนแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่าคือตอนนี้ออกไปสามตอนแล้ว
อืม
ครับซึ่งสามตอนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ดูแล้วเราก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะเป็นการสนับสนุนข้อดีของร่างฝ่ายเดียวมากเกินไป
อืม
แล้วพอดูโปรแกรมตอนที่เหลือเนี่ยเราก็เห็นว่าส่วนใหญ่คนที่มาก็จะน่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการร่างไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมาธิการร่างคุณมีชัยเองหรือว่าสนชสปท
อืม ครับ
อะไรเงี้ยนะครับก็ดูแล้วไม่รู้สึกว่าไม่ balance เราก็รู้สึกว่า
อืม
กกต.เนี่ยไม่ได้กำลังทำหน้าที่ กรรมการกลางที่จัดให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นอย่างเท่าเทียมกันแต่กกต.กำลัง
อืม ครับ
ทำผิดหน้าที่ตามกฎหมายของตัวเองโดยการสนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไปเราก็เลยคิดว่าการกระทำอันนี้ของกกต.น่าจะไม่ชอบก็เลยฟ้องขอให้
อืม
ศาลระงับการออกอากาศรายการชุดนี้ด้วยครับ
อืมครับ
ครับ
คือคือ คุณสมชัยเองก็ออกมาอธิบายนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของรายการที่จะเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจให้ประชาชนได้รับทราบในเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยคือ
ประมาณนี้ ครับ
สิบสามครั้งก็จริงแต่ว่ากกตมีแค่สองครั้งนะฮะรายการนี้รวมทั้งกรรมาธิการรวมทั้งสนชห้าครั้งแต่ว่าอีกหกครั้งเนี่ยซึ่งซึ่งซึ่งมากกว่าครึ่งเนี่ยนะฮะก็มีการให้แต่ละช่องก็เชิญชวนคนที่มีความเห็นต่างทั้งสองฝ่ายมาร่วมถกเถียงกันดูยะดูได้อยู่แล้วโดยที่ไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
คือคือขึ้นอยู่กับทางช่องในการที่จะเชิญคนที่เห็นต่างมามาพูดคุยอันนี้ถือว่ายอมรับได้ไหมครับ
ก็อ่า ผมผมผมต้องเรียนว่าผมผมผมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ
อืม
อ่าผมคิดว่าท่านสมชัยอาจจะกำลังโกหกอยู่นะครับ
อืม
อ่าเพราะว่า ท่านสมชัยเองก็ได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็อ้างถึงรายการตอนหนึ่งที่พูดเรื่องสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญที่
ครับ
มีคุณมีชัยออกอากาศรายการ แล้วก็ในโปรแกรมเนี่ยก็คือคุณมีชัยกับอาจารย์ประภาสปิ่นตกแต่งนะครับ
อืม
ซึ่งอาจารย์ประภาสเนี่ยก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญนี้เท่าไหร่
ครับ
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาจารย์ประภาสปิ่นตกแต่งเป็นผู้ฟ้องคดีด้วยนะครับ ผู้ฟ้องคดีนี้มี
อืม
สิบสอง คน อาจารย์ประภาสเป็นคนหนึ่งที่ฟ้องคดีด้วย แล้วอาจารย์ประภาสก็ได้ให้ข้อเท็จจริงเอาไว้ว่าอ่าจริงๆอาจารย์ประภาสไม่ได้ไปร่วมรายการนะครับ
ฟ้อง ฟ้องคดีไหนครับ
ไม่ได้ไปร่วมรายการคู่กับอาจารย์มีชัย แต่ว่ามีทีมงานของรายการเนี่ยมาขอถ่ายทำอาจารย์ประภาสต่างหากที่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 มหาวิทยาลัยจุฬานะครับ
อืม
แล้วก็อาจารย์ประภาสจะได้ออกประมาณ
ครับ
สามสิบ วินาทีนะครับซึ่งรายการเนี่ยจะยาวประมาณ
อืม
ยี่สิบ กว่านาที
อืม
มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันไม่ไม่ไม่ได้สัดส่วนนะครับแต่ว่าคุณสมชัยก็ยังอ้างอยู่ทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้
อืม
คือแต่ว่าความจริงออกมาจะเป็นอย่างไรเนี่ยเราคงต้องรอชมรายการเอง ซึ่ง
อืม
ผมจำไม่ได้ว่าวันไหนแต่จำได้ว่าวันสองวันแถวๆนี้แหละนะครับที่รายการนี้จะออกจริงเท็จอย่างไรรายการออกมาก็คงได้เห็นนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดศาลปกครองคุ้มครองก่อนว่าไม่ให้รายการออกได้ทันก็ก็ดีครับผม
อืม อืม ครับ อาจารย์อาจารย์ประภาสเองเป็นผู้ฟ้องร้องในประเด็นไหนครับ
มาฟ้องร้องด้วยกันทุกประเด็นครับทั้ง สิบสอง ท่านครับ มีอาจารย์เอกชัยชัยนุวัฒน์มี
อ๋อ
อาจารย์ศรีประภามีอาจารย์ประภาส
ในกรณีที่ยื่นให้ศาลปกครองตีความนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับยื่นมีผู้ฟ้องคดี
อ๋อโอเคครับ
สิบสอง ท่านครับผม
อืมอ๋อครับ
อาจารย์จรเป็นคนแรกครับ
อืม
แล้วก็มีไอลอในฐานะองค์กร มีสมาคมเพื่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนในฐานะองค์กรครับ
อืม ครับ ครับ ทีนี้ แต่ว่าในนอกเหนือจากเรื่องของรายการแล้วในในรูปแบบของกฎระเบียบนี่ ทางไอลอว์มีความรู้สึกว่าหรือดูประหนึ่งว่ามีการที่จะโน้มน้าวให้ประชาชนไปรับร่างมากกว่าที่จะ มีมากกว่าที่จะรณรงค์ให้ประชาชนมีความรู้ในเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะ
ตัวระเบียบของกกต.ไม่ได้มีลักษณะถึงกับรณรงค์ให้ประชาชนรับร่างครับ
อืม
แต่ว่าตัวระเบียบของกกต.เนี่ย
ครับ
มีลักษณะ จำกัดการแสดงความคิดเห็นเกินจำเป็นมากเกินไปใน
อืม อืม ครับ
ช่วงรณรงค์ในช่วง การทำประชามติ ซึ่งการรณรงค์เป็นสิ่งจำเป็นเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ประชาชนรับรู้ แล้วก็เข้าถึงข้อมูลแล้วก็ออกไปลงประชามติตัดสินใจสามารถตัดสินใจเองได้ แต่ว่าระเบียบของกกต.เนี่ยมาจำกัด การรณรงค์ว่าห้ามสมมุตินะครับมันมีหลายข้อห้ามใส่เสื้อที่
อืม อืม
ห้ามแจกเสื้อในลักษณะที่เป็นการปลุกระดมอย่างนี้ครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า
อืม อืม
ขอบเขตอยู่แค่ไหน ผมเรียนอย่างนี้นะครับในฐานะของ ไอลอ ที่ฟ้องไปเนี่ยเราก็ได้ชี้แจงต่อศาลไปแล้วว่า ทาง ไอลอ เองเนี่ยก็เคยทำกิจกรรมประกวดเสื้อนะครับให้คนออกแบบรณรงค์มา
อืม
ให้คนออกแบบเสื้อรณรงค์มา โดยกติกาก็คือว่าคนที่ออกแบบเสื้อรณรงค์เนี่ยต้องออกแบบทั้ง no และ yes ทั้งสองแบบนะครับ
ครับ
แล้วเราก็ได้ตัดสินผู้ชนะออกมาแล้วมี yes สามแบบมี no สามแบบนะครับแต่ปรากฏว่าพอ
อืม
เราจะเอามาเอาเสื้อมาทำกิจกรรมมาขายมาพิมพ์แจกหรือขายก็ตามแต่เนี่ยเราก็ไปอ่านประกาศกกต.ฉบับนี้เราก็บอกตรงว่าเราไม่ทราบว่า เสื้อแต่ละตัวเนี่ยจะถูกกฎหมายหรือเปล่านะครับอย่างเช่นตัวหนึ่งที่ชนะรางวัลเนี่ยเขียนว่า
อืม
yes ตรงกลางตัวตัวใหญ่ๆนะครับเขียนว่า yes ตรงนี้เนี่ย
ครับ
อย่างเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจว่าแบบนี้เนี่ยจะถูกตีความว่าเป็นการปลุกระดมให้คนไปการับหรือเปล่าตามประกาศกกต.ซึ่งเขียนไว้ค่อนข้างกว้าง
อืม อืม
นะครับเราก็เลยรู้สึกว่าในฐานะเราเป็นองค์กรที่ทำกิจกรรมรณรงค์เราก็ได้รับความเสียหายจากประกาศที่ไม่ชัดเจนก็จึงจำเป็นต้องไปศาลปกครองครับ
อืม ครับครับเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย มีการตีความมีการใช้คำพูดว่าเป็นการปลุกระดมแหละฮะในในทางกฎหมายตอนนี้หรืออย่างไร
ครับ ก็ คนที่ออกมารณรงค์โหวตโนเนี่ยก็มีการถูกจับดำเนินคดีไปแล้วนะครับแล้วก็ยังมี
เข้าข่ายปลุกระดม อืม
คนที่ออกมาแต่ว่าไม่ไม่ถึงกับถูกจับดำเนินคดีแต่ว่าถูกห้ามถูกปรามถูก ข่มขู่อะไรก็แล้วแต่ว่าจะดำเนินการตามกฎหมายเนี่ยอีกอีกหลายกรณีนะครับเท่าที่เราเก็บข้อมูลเอาไว้เนี่ย
อืม อืม
ซึ่งซึ่ง ซึ่งมันยังไม่ได้ถูกชี้ชัดออกมาว่า
อืม
เป็นปลุกระดมเป็นก้าวร้าวเป็นหยาบคายเป็นข่มขู่เป็นบิดเบือนหรือเป็นอะไรกันแน่
อืม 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 ใช่ครับ
นะครับแล้วก็คดีศาลก็ยังไม่ชี้ออกมาแต่ว่าเอาเป็นว่าไอ้คำกว้างๆห้าหกคำเนี่ยครับก็ที่เป็นปัญหาแล้วก็พอเจ้าหน้าที่เอามาบังคับใช้เนี่ยก็ไม่เคยชี้ชัดว่าตกลงการกระทำไหนเป็นเป็นคำไหนเข้าเงื่อนไขไหนแล้วก็เลยเลยอยู่ในเราก็เลยอยู่ในบรรยากาศสังคมที่ค่อนข้าง
อืม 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 อืม
กลัวกฎหมายแล้วก็มีความเงียบงันมากเกินไป
อืมครับ
ครับ
หลังจากที่ไปมีการยื่นฟ้องไปแล้วเนี่ยศาลปกครองจะมีการวินิจฉัยออกมาวันไหนครับ ยังไม่ทราบ
อ่าคือเราเข้าใจว่านะครับโดยปกติแล้วการดำเนินคดีในศาลปกครองก็ต้องใช้เวลาอ่าอาจจะหลายอาจจะเป็นปีอยู่แต่ว่าการลงประชามติเนี่ยกำลังจะถึงแล้วในอีกไม่ถึงเดือนข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยขอให้ศาลเนี่ยช่วยไต่สวนเพื่อคุ้มสั่งคุ้มครองชั่วคราวก่อนการพิพากษาโดยเร่งด่วนไปด้วยนะครับก็คือเห็นว่ากรณีนี้เนี่ยเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ศาลจะไต่สวนฉุกเฉินเลยแล้วก็ถ้าเห็นว่าคดีของเรามีมูลเนี่ยให้คุ้มครองไว้ก่อนระหว่างช่วงเนี้ยช่วงที่กำลังจะถึงประชามติเนี่ยรายการของกกต.อย่าเพิ่งออกได้ไหมระเบียบอย่าเพิ่งบังคับใช้ได้ไหมเราขออันนี้ไปซึ่งศาลก็นัดไต่สวน
อืม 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 อืม
วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับเวลาเก้าโมง
อืม ครับ
วันจันทร์ที่สิบเอ็ดครับอันนี้คือเป็นการไต่สวนเพื่อสั่งคุ้มครองชั่วคราวฉุกเฉินก่อนนะครับยังไม่ได้สั่งในคดี
คือเป็นการไต่สวนเพื่อที่จะหนึ่งก็คือสั่งคุ้มครองหรือไม่หรือไม่รับคำร้องเลยถ้าไม่รับคำร้องนี่จะจะบอก
ครับ อ่า
ก็จะหรือยังไงฮะตอนนี้ถือว่ารับคำร้องหรือยังฮะ
ยังไม่ถือว่ารับคำร้องแล้วครับแต่ผมเชื่อว่าเชื่อว่าจะรับครับเชื่อว่าจะรับเพราะว่าถ้าเกิดศาลจะไม่รับคำร้องเนี่ยก็คือกรณีที่คดีไม่อยู่ในอำนาจศาลปกครองหรือว่าคำขอที่ขอเนี่ยขอเกินกว่าอำนาจศาลปกครองจะให้ได้แต่ผมคิดว่าคดีนี้อยู่ในอำนาจศาลปกครองชัดเจนคิดว่าศาลคงรับคิดว่าศาลคงรับ
อ่า ครับ อืม อืมครับถ้างั้นวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยก็จะทราบว่า
ครับแต่
หนึ่งรับหรือไม่รับสองเมื่อรับแล้วจะให้คำวินิจฉัยเป็นการคุ้มครองชั่วคราวหรือไม่ใช่ไหมฮะสองประเด็นนี้
ครับ คือวันวันวันจันทร์ผมไม่แน่ใจว่าศาลจะสั่งเลยหรือเปล่านะครับ ก็คือศาลเนี่ยได้เรียกเราไปไต่สวน แล้วก็จะเรียกกกตมาด้วยนะครับ จะเรียกคนที่เกี่ยวข้องมามาชี้แจงสองฝ่ายอย่างเท่าเทียมกันนะครับซึ่งเราก็จะไปนำเสนอเหตุผลคล้ายๆประมาณที่ผมได้ชี้แจงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วทางกกตก็จะมาชี้แจงเหตุผลเหมือนกัน
อืม ครับ อืมอืม อืม
ผมไม่แน่ใจว่าศาลจะสั่งภายในวันจันทร์เลยเลยหรือเปล่า แต่เนื่องจากเรา
อืม
ขอไต่สวนฉุกเฉิน ผมคิดว่าภายในไม่นานไม่กี่วันก็คงจะทราบผลครับผม
อืมครับทีนี้ถ้าถ้ามองมองสมมติฐานตั้งสมมติฐานไว้นะถ้าศาลปกครองไม่รับคำร้องและก็ไม่ให้การคุ้มครองชั่วคราวเนี่ย ทาง
ครับ
ไอลอจะเคลื่อนไหวยังไงต่อครับในเรื่องของการทำประชามติ
ก็เหมือนเดิมครับ เราก็กลับมาที่เดิม คือผมคิดว่ามันไม่มีอะไรแย่ลงนะ สมมติว่าศาลปกครองบอกว่าอ่าอ่าประกาศนี้กับรายการเหล่านี้ชอบด้วยกฎหมายแล้วเนี่ย
อืม อืม
ผมก็คิดว่าไม่มีอะไรแย่ลง คือเราเราก็อยู่เหมือนเดิม ก็คือเราก็อยู่กับประกาศฉบับนี้
อืม
เราก็อยู่กับอ่าบรรยากาศสังคมที่แสดงความคิดเห็นได้ลำบาก อยู่ภายใต้ความ
อืม
เราก็อยู่กับอ่ารายการ เจ็ด สิงหาที่ที่จะออกทางทุกช่อง
อืม
อ่าทั้งหมดสิบสามตอนอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า
อืม
อ่ามันก็ยังมีอย่างอื่นให้ทำเนาะคือเราก็ในฐานะไอลอเราก็ยืนยันว่าการแสดงออกการรณรงค์การออกมาแคมเปญอะไรก็ตามในช่วงเวลาก่อนการทำประชามติเนี่ยเป็นสิ่งที่คนทำได้แล้วก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนควรจะทำนะครับและในฐานะที่เราเองเราก็ทำงานรณรงค์เรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชนในกฎหมายมาตลอดหลายปีเนี่ยเราก็คงจะทำหน้าที่นี้ของเราก็คือตลอดช่วงเกือบเกือบเดือนที่เหลือในในก่อนการลงประชามติเนี่ยเราก็จะต้องพยายามเผยแพร่ความรู้เรื่องร่างรัฐธรรมนูญทุกแง่มุมทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
อืม
ต่อไปแม้ว่ามันจะสุ่มเสี่ยงต่อการขัดต่อประกาศกกต.หรือพรบประชามติอะไรก็ตามแต่เราก็เราก็เชื่อว่าเราต้องทำ
อืมครับคุณสมชัยออกมาพูดในลักษณะที่บอกว่าไอลอเหมือนพยายามที่จะตีรวนเพราะว่าก่อนหน้านี้ศาลปออกเสียงประชามติไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ครับ
คิดอย่างไรครับ
ครับ ก่อนหน้านี้เป็นเป็นศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่วินิจฉัยไป
อืม
เอ่อก็แล้วแต่ท่านครับท่านจะพูดอะไรก็ได้คือคือเราก็ไม่ได้ตีรวนอะไรนะครับเราก็ เราก็แถลงความเห็นของเรานะครับคือศาลรัฐธรรมนูญตัดสินมาแล้วยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นแหละคือเราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็จะไป
อืม อืม
เอ่อบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญแบบนี้ไม่ถูกต้องและเราไม่เคารพ และเราจะบังคับใช้กฎหมายของเราเองมันก็คงเป็นไปไม่ได้ในประเทศนี้นะครับแต่ว่าเราก็เราก็มีความเห็นของเราเราก็ยืนยันในความเห็นของเรานะครับหลังศาลรัฐธรรมนูญออกคำวินิจฉัยมาวันนั้นผมก็ได้คุยกับคุณจอมไปครั้งหนึ่งนะครับ
อืม อืม ใช่ครับ ครับ
เราก็ผมก็ยืนยันว่าไอลอยืนยันว่า พรบประชามติเนี่ย เป็นกฎหมายที่ขัดต่อเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเราก็ยืนยันแค่นี้ครับเราก็ยืนยันต่อไปครับผม
อืม อืมอืม
ส่วนหลังศาลปกครอง ถ้าศาลปกครองมีคำวินิจฉัยอะไรออกมา เราก็ยังยืนยันเรื่องนี้อยู่ว่า
ครับ
เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในการรณรงค์ช่วงก่อนประชามติเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ส่วนเหตุผลในทางกฎหมายว่าประกาศหรือพรบอะไรมันจะขัดกับอะไรนั้นมันเป็นเรื่องทางกฎหมาย ศาลท่านถ้าท่านชี้แจงเหตุผลมาโดยละเอียดชัดเจนมันก็เป็นไปตามนั้นเราคือเราเราเราแก้ไขอะไรคำพิพากษาไม่ได้อยู่แล้วเราไม่ได้มีอำนาจอะไรจะไปตีรวนหรือจะไปสร้างความวุ่นวายในสังคมให้คนไม่เคารพกฎหมายให้คนไม่เคารพศาลเราไม่มีอำนาจอะไรอย่างนั้นอยู่แล้ว
อืมครับครับ
ครับ
ในฐานะที่เป็นนักกฎหมายคุณยิ่งชีพยังมีความเชื่อมั่นในความยุติธรรมของกระบวนการยุติธรรมไทยอยู่ไหมครับ
อ่า เรียนตรงๆว่าแล้วแต่เรื่องเรียนตรงๆว่าแล้วแต่เรื่องส่วนเรื่องนี้ผมเชื่อมั่นครับอ่าผมไม่ได้เชื่อมั่นว่าศาลจะให้เราชนะทันทีแน่นอนเนาะแต่ก็เชื่อมั่นว่าเราก็มีเหตุผลตามสมควร
อืม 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 อืม
อ่าที่ที่ยื่นเรื่องไปทั้งสองรอบและไม่ว่าศาลจะตัดสินออกมาอย่างไรอ่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยอ่าคำตัดสินและเหตุผลมันก็ได้จารึกเอาไว้แล้วมันก็ได้เป็นบรรทัดฐานทางกฎหมายให้ให้เราได้ศึกษาเล่าเรียนแล้วก็เรียนรู้กับมันต่อไปเรื่อยๆครับส่วนส่วนกระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ยมันก็
อืม อืม
ก็มีปัญหานะครับอย่างที่เราทราบกันมีปัญหาหลายอย่างหลายอย่างซึ่งซึ่งอ่าอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าในที่นี้เนื่องจากเราก็ใช้กระบวนการยุติธรรมในคดีนี้ในเรื่องนี้ผมก็เชื่อมั่นว่าอ่าระบบกฎหมายที่เรามีอยู่ระบบศาลที่เรามีอยู่มันมีความยุติธรรมแล้วก็สามารถอ่าพึ่งพาได้ตามสมควรครับผม
อืม ครับ อืม ครับ ขอบพระคุณมากครับคุณยิ่งชีพครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับคุณยิ่งชีพ อัชฌานนท์นะครับผู้จัดการโครงการอินเทอร์เน็ตกฎหมายเพื่อประชาชนหรือว่า iLaw นะครับก็ได้อธิบายความเห็นไว้อย่างชัดเจนเรื่องของการที่จะให้ศาลปกครองนั้นมีการตีความเพื่อจะวินิจฉัยยกเลิกระเบียบคำสั่งต่างๆของกกตในการรณรงค์เรื่องของการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญนะครับเอาละครับและนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมกลับมาคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ